เฮ้ยดูรถของเราสิรถเป็นบ้าเลยหลังคาก็ไม่มีเข็มขัดก็ไม่มีที่นั่งก็ไม่มี
รถเปิดประทุนเจ้าต่อตอร์ปิโดรถสปอร์ตเข้าใจไปรถเมล์สปอร์ตอะ
เอา แล้วแกทำไมไม่มาอยู่คันฉันล่ะแกไปอยู่นู้นทำไม
เอ้า ก็มันต้องคนละคันหรือเปล่าฮะรถสปอร์ตอะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ๋อ ได้แกจะแข่งกับฉันใช่ไหมได้เลย
ได้ดิมาดิแข่งกันล่ะมากลัวที่ไหน
แข่งด้วยแข่งด้วยมาดิแข่งด้วยอยู่ข้างหลังเนี่ยมา
มามา ฉันไม่ยอมแกหรอกฉันอยู่ท้าย
โอ้โห
มาเลยมาเลย
ขบวนเลย
บอกเป็นขบวนเลย
หัวรถกับยายแก่มาเลย
อ่ะ
มามา
มาเลย
เอางี้ภารกิจก็คือเราต้องสร้างรถให้หรูที่สุดก่อนที่จะเข้าเมืองโน้น
ฮะ ตั้งรถให้หนู
ไป
มา
โอเค
เลย
ดี ATM
นี่แน่
เฮ้ยมีเปลี่ยนสีด้วย
อะไรมี ATM อะไรอ่ะโอ้โห
สร้างประตูก่อนสร้างประตูก่อน130กระจกหน้ารถโอเคนี่กระจกหน้ารถ ใส่กระจกเงาเพิ่มอุ้ยเงินไม่พอเก็บเงินก่อนเงินไม่พอก็เก็บเงินสิรออะไรเล่านี
จกหน้ารถ กระจกเลย เก็บเงินเจ้าต่อไปโดเก็บเงินหน่อยเก็บเงินค่ารถยนต์
่ <laughs> นี่คือการเดินทางรถที่หรูที่สุดนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ต่อตอร์ปิโดกับเจ้าหวีคุบาริและแกรนดี้ด้วยนี่คือการเดินทางที่
กำลังใจให้เจ้าหมีคนเดียวก็พอไม่ต้องให้ใครหรอก3คนไม่ต้อง
เดี๋ยว
ขี้โกงอ่ะ
ให้บอกเลย
เอ้ยฉันแฟนคลับ
ขี้โกงอ่ะ
อวดปะล่ะ
ต้องมีของฉันด้วย
อวดปะล่ะใครรักหมีมากที่สุดยกมือขึ้น
โอ้ย
ได้งั้นโหวตเลยมา
มา
มาโหวตปะล่ะ
โหวตเลยโหวตเลย
เอาปะล่ะเจ้าต่อตอปิโด เอาปะล่ะ
นี่ทุกคนระหว่างที่เขาโม้กันอยู่เราต้องรีบสร้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้ชึบ นี่ผนัง สร้างผนังเฮ้ยมันเปลี่ยนสีได้อ่ะอันเนี้ยใช่ไหมอ๋อแต่เปลี่ยนสีต้องใช้ Robux
เปลี่ยนสีต้องใช้ Robux
เราจะสร้างอะไรดีอ่ะผนังสร้างกรอบเหรอผนังก่อนแล้วกัน อ๋อสร้างโครงไปอีกชั้นหนึ่งได้โอเค เครื่องหมายคำถามคืออะไรอ่ะอ๋อเป็น guideline แล้วก็ตรงนี้คือ rebirth ได้ ร้านค้าอุ้ยมีวิ่งมี butler ด้วยเฮลิคอปเตอร์เงิน2เท่าฉันว่าฉันต้องใช้เงิน2เท่าในการที่จะสร้างอันนี้เติมเงิน2เท่าแล้วนะครับ
โอ้เจ้าต่อใช้เงินตั้ง2 เท่าด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีคนขี้โกงอ่ะ
โกงอะไรเขามีให้เติม
ต่อตอร์ปิโด อ่ะ
มา
ระดับฉันแล้วฉันไม่ต้องเติมหรอกยาเนี่ยฉันน่ะเงินสดล้วนๆนี่ฉันปูกระเบื้องได้แล้ว
โด เกมนี้ไม่ต้องเติมก็ได้เกมนี้เล่นหรือไม่เล่นก็มีค่าเท่ากันแหละ
โอ้เดี๋ยวดูรถฉันจะรู้ว่าแกให้ดู
นี่ฉันจะติดโคมไฟแล้ว เพิ่มติดโคมไฟ
ติดโคมไฟด้วยเหรอโอ้โห
ผนัง แล้วก็ วินี่มีที่นั่งเฮ้ยเจ้าหมี
เจ้าต่อจะไปดูหมีวิ่งหมีวิ่งหมีวิ่งไปบนรถดิ
มาเร็ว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 
หมีวิ่งหมี
มาดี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 เจ้าหมีมาดีเร็ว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 
หมี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
กระโดดไง กระโดดกระโดด
เข้ามาเข้ามา
กระโดดกระโดดไม่ขึ้น
เดี๋ยวโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยฉันก็ตกเดี๋ยว
กระโดดไม่ขึ้น
เอาตกทั้งคู่เลย
วิ่งแซงรถวิ่งแซงรถ
รถ รอฉันก็รถรอฉันก็
วิ่งแซงรถแซงรถ
ขึ้นมาขึ้นมา นั่นแหละ
นี่
นี่เก็บเงินฉันได้ปะเจ้าหมี
ไหนขโมยเงินได้เปล่าไม่ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวเจ้าหมีเยี่ยมบ้านฉันนะเดี๋ยวฉันจะ นั่นแหละแกนั่งรอไป
นั่งรอเร็วๆสิรีบๆสร้างเดี๋ยวพวกนั้นมันก็สร้างเสร็จหรอก
เอา ได้
ฉันได้ห้องแล้วนะบอกไว้ก่อนเลย
จริงเหรอ
นี่ภาพอะไรเนี่ยภาพแวนโก้เนี่ยฮะ
ไหน
เวนโก้หรือเวนเกฮะถามหน่อยโอ้
<laughs> ไม่ก็ ของอันนี้ของปลอมอะ
ลายเส้นอย่างกับไก่เขี่ยเลยนะเนี่ย
<laughs> ของปลอมอะอันเนี้ย
โอ้
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวฉันจะสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรงนี้
โห ไหน นี่ประพันธ์สัตว์น้ำไหนลองดูสิ ไหนมีเอเรียลไหมเนี่ยให้แกที่เป็นแอเรียลดิเจ้าต่อตะบิโด
นี่เห็นปะ
โอ้ยสภาพแกนี่เป็นแอเรียลสยองเหมือนดูหนังผีสองเรื่องควบอะ
เด้เด้เด้
แกดีตายเลยฉันกำลังเป็นผียายสปีดอยู่
เอางี้ เฮ้ยเจ้าหมีแกเรียกพวกนั้นมันมาดิมาที่เนี่ย
นี่พวกแกสองตัวเดินมาสิเดินลงมามา
อะ เอาโอเคได้เอาไปโอ้
ชั้นแรกเร็วเร็วเร็ว
นี่
โห
เร็ว
ยายกำลังวิ่งไปอยู่เคยเห็นไหมผียายสปีด
เราจับมือเป็นพันธมิตรกันแล้วเหรอ
มันถูกปะเนี่ยถ้าเราอะแยกกันสร้างเงี้ยสุดท้ายมันก็แข่งกันมันก็แบบไม่มีอะไรถูกป่ะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกัน
เออ อืม
เรามาป่วนเจ้าต่อตอร์ปิโดบ้านเดียวเลยดีกว่า
โอ้ย
เออเนาะพูดมีเหตุผล
เร็วๆมาป่วนเร็วมาป่วนเจ้าต่อเร็ว
กำลังไป
นี่
เราไม่ต้องสร้างแล้ว
อยู่
นี่นี่ตรงนี้หรูมากเจ้าหมีโซฟาสำหรับแกนี่
ป่วนเจ้าต่อ นี่เรามาเป็นแขกดีกว่าแขกอะแขกก็สบายแขก VIP อะ
มาแล้วจ้า
อุ้ยเร็วขึ้นอันนี้เร็วขึ้น
แล้ว ว้าวไหนเจ้าต่อตอร์ปิโดบ้านเป็นไงบ้าง
ฉันขี้เกียจเก็บเงินอ่ะฉันขอซื้ออันนี้ก่อนโอเค
แกต้องกดอัตโนมัติใช่มันจะเหยียบให้เลย
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวนะตรงนี้มันไม่ใช่คุกเจ้าหมีเอ้ยแต่ข้างหลังอันตรายอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
ไหน นี่วอลเปเปอร์เจ้าต่อตอร์ปิโดฉันเอาเล็บขูดได้ไหมฮะ
อย่าฉันสร้าง
แกนี่
ขูดหน่อย
อยู่
เอาฟันขูดเร็วแกนี่เอาฟันขูด
ฟันขูดเอาฟันขูด
ฟันขูดนะจะเอาฟันปลอมขูดหน่อยแก
ฟันขูด
โอ้ย
นั่นแหละ
เจ้าต่อตอร์ปิโด
อย่า
ตรงนั้นฟันขูดแกนี่ตรงนี้เป็นไม้มาแทะหน่อยมาแทะหน่อยอะแทะ
ต่อย
แหละแทะไปเลยฉันไม่ใช่ปวก
ต่อยไม้ต่อยไม้
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะหิวน้ำกันไหมหิวน้ำกันไหม
อะไร หิวหิวหิว
หิวหิวหิวคอแห้ง
หิวนั่งรอนั่งรอ
รอแป๊บหนึ่ง มาแล้วเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
เอา น้ำ
เดี๋ยวเครื่องดื่มมาแล้วมืดป้ามืดป้าเพิ่มไฟให้มะ
ไง
เพิ่ม
ดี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 
มากเลยอ่ะ
นี่
โอ้โห
เพิ่มไฟ เพิ่มไฟ
โอ้โห รถเมล์อะไรเนี่ยคันนี้กินตั้งสองเลน
รถเมล์บ้าอะไรเรารถหรูเอาโซฟาหรูๆไหม
อะไรเจ้าต่อตอร์ปิโด เอานี่โซฟาไหนอะ
ดี
ว้า
ว้า
ว้
ว
วยายอยากนอนยายอยากนอน
าว ควร แกนี่ควรโซฟารับเล็บ
เด๋ยวไปอยู่ในซอกเหรอเจ้าหมีไปอยู่ในซอกดิ
ไปเร็วีหลับเล็บหลับเล็บ
มีเป็นตุ๊กตา
น่ารักเจ้าหมีติดโซฟานี่เอาโต๊ะมาโต๊ะมา
เอาโต๊ะด้วยโต๊ะ
เอา โต๊ะด้วยโต๊ะ
จะได้แบบว่าเอาไว้เล่นไพ่โปเกมอนกัน
ตีมือแตกเลยโปเกมอน
ไพ่โปเกมอนใหญ่
อ๋อ ทั
แหม
เปลี่ยน
เว้น
นี่
ทางนะ
วรรคประโยคได้แย่มาก
ไหวพริบดีนะเราเนี่ย
ฉันจะสร้าง Skibidi ดี Skibidi
Skibidi แต่คุณยายไม่อยู่นี่เป็น
อีบีดี
Skibidi นี้
ไหน อี
นี่ไง Skibidi
ดูคุณยาย โอ้ยหินอ่อนด้วยเหรอเนี่ยถ้าต่อตอปิโดอะไรจะหรูหราหมาเห่าห้องอะไรขนาดนี้
ใช่ ใช่หรูวะหรูวะ
โอ้
นี่
สุดยอดเลยโอ้
ตกแต่งก่อนมีเถาวัลย์ด้วย
เขาวันได้
อ่ะเปิดไฟแล้วเปิดไฟเอ้ยเปิดไฟปิดไฟได้ดี
ว้าวสุดยอดไปเลย
นี่ทุกคนมานี่มานี่เจ้าเหมใช้ห้องน้ำเสร็จอ่ะปิดไฟด้วย
ไม่ปิดใช่ป่ะเปลืองไฟดี
อย่าแล้วอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้อย่าเปิดน้ำ
แกมันปั่นไฟอัตโนมัติ
นี่เจ้าหมีนี่น้ำ
ไม่เปลืองหรอก อะไร
ไว้เจ้าหมีปิดด้วย
เปิดน้ำทิ้ง
โอ้โห
ปิด
ไปแล้วจ้า
ไม่แกปิดน้ำด้วยสิโอ้
มีล้างก้นแบบ
ลาเกิน
มีล้างตรงนี้แหละง่ายดีไปเลย
โอ้ย
น้ำก่อนเดี๋ยวโดนมันด่า
นี่ โอ้ยแต่ละคน นี่กรอบประตู
โอ้มียูนิคอร์นด้วย
นี่
มีขี่ม้าแล้วก็มีขี่ม้า
ไหน
มีขี่ม้าเองมีขี่ม้า
โอ้ย
นี่รู้จักว่าดับโปเลียนี่ดับโปหมี
โอ้ย
เอ้ยนี่
อยู่ไว้ก่อนเลย
ทุกคนไม่ต้องทำความสะอาดนะถ้ามาอยู่บ้านฉันน่ะเพราะอะไรรู้ปะ
มีขี่ม้า อะไร ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยมันไม่ใช่บ้านดิเป็นรถบ้านคือฉันมีแม่บ้านส่วนตัวด้วย
อ่ะ
ไหน
ที่ไหนอะ
อ่ะเขากำลังเดินมาโน่นมาละเห็นยัง
ไหนอ่ะ
ว้าย
แม่บ้านส่วนตัวเป็นไงใส่ชุดเมดดู
โอ้โห สุดยอด
ไหน โอ้
ยอดเลยนี่มีเมดส่วนตัวด้วยเหรอเนี่ยสุดยอด
นี่มีฐานด้านหลังยังไปได้อีกยังไปได้อีก
โอ้โห
ยังไปได้อีก ยังไปได้อีก
ต่อพ่วงเลยไหม ต่อพ่วงกันเลยไหม
ต่อพ่วงรถเจ้าหมีเลยไหมอ่ะ
ต่อพ่วง
นี่มันรถอะไรเนี่ย
อุ้ยมีถุงเครื่องมือด้วยจะต่อตอร์ปิโดเนี่ยอุปกรณ์เครื่องมือเอาไว้ซ่อมรถอะไรอย่างนี้
โอ้ my god
เพราะว่า ฉันจะมีรถอีกคันหนึ่ง
อ่ะ
รถอะไรอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะคือมันต้องมีรถไงแต่ว่าเงินไม่พอตอนเนี้ย <laughs> รถมัน80,000อ่ะ
โอ้
ถ้ารถมัน80,000แกก็สร้างพวกอย่างอื่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะได้สร้างรถง่าย
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ my god นี่มันนี่
ซุปเปอร์คาร์
โอ้ my god
ราคาเลยเหรอ
อยากได้อ่ะนี่
วิทยาโอ้
ซุปเปอร์คาร์
ยายขอ เอาล้อไปขายได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ ไว้
เดี๋ยว
เจ้าหวีมันรถฉัน
ใช่ใช่ไหม
เรือบก เรือบก
ไว้
ไปแล้ว
นั่นมันรถฉัน
ขโมยเลยทีนี้
เจ้าหวี รถฉันรถฉันไปไหนเล่าโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอา
เบิกไปแล้ว
โอ้ เด้ฉันยังไม่ทำที่ลงเลยดิขึ้นมาจอดแล้ว เอาไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นไง
มานี่ขึ้นมา
ขึ้นแบบมีระดับด้วยนะถอยหลังขึ้น
มันติดบ้านมันติดบ้านใครอะติดรถขึ้นมา
โอ้โห
เหยียบหน้าเลย
ทักทายด้วยสปอยเลอร์หน้าสินะ
เป็นรอยปะเนี่ยรถฉันเนี่ย
ไม่เป็นหรอกแค่ไปเฉียวนิดเดียวเองรอยขนแมวไม่ใส่ใจเลย
มาฉันมาชั้น2แล้วนะทุกคนมันยังไม่จบนี่
โอ้มีชั้น2 ด้วย
มีด้วยเหรอเนี่ย
เยอะไปเลย
ใช่ติดโคมไฟก่อนผนัง
Oh my god
นี่ผนังรอบด้านเทิบหน้าต่างข้างบนก็มีที่แต่งรถนะเอารูปปั้นมารูปปั้นมา
เอา
ปั้นอะไรอ่ะ
ลูกปั้น
รูปปั้นหมานี
โอ้ม้า
่
เอาหมีขี่ม้าต่อ
ขี่ม้ามาแล้วขี่ม้าแล้วแล้วไปขี่ม้า
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยายขอเกาะด้วย
ต่อขาม้าไปด้วย
โอ้ยแต่ละอย่าง
ไปหมา
จ้า
ขี่
วิว
หมีเฮ้ยไม่ใช่หมีขี่ม้า
ตาม
เอ้ย
ด้านหลังมีบันไดขึ้นมาอีกมีบันไดขึ้นมาอีก
ยังมีอีกอ่ะ
นี่ชั้นสองไม่พอยังมีชั้นสามอีกเหรอเนี่ย
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
กี่ชั้นเนี่ยจะต่อตอร์ปิโด
โอ้โห
โอ้
ขึ้นมาอีก
my god
อย่าบอกนะว่ามี5ชั้นเนี่ยประทานโทษนะนี่รถหรือว่าเรือไททานิกเนี่ยถ้ามันจะสูงขนาดนี้เนี่ย
นั่งได้นะเจ้าหมีตรงเนี้ยคุณยายนั่งได้ถ้า
ไหน
ฮะ
เมื่อย
นั่งได้
เนาะ นั่งได้เหรอเดี๋ยวลายยอลองนั่งดูก่อน
เอง
นี่
เอา
ได้ตรงนี้ได้คุณยายเนี่ยได้
นั่นแหละ
จะบ้าเลยใช่ไม่ใช่สุนัขนะเอา
เจ้าหมี เจ้าหมี นี่ไม่ใช่บ้านหมีบ้านหมานี่ไงหมา
นึกว่าบ้านเจ้าต่อตอร์ปิโด
อุ้ย
นี่มีหมาแล้วนี่ไง
สิ
โอ้
ชามข้าวคุณครูบอดี
โอ้
เดี๋ยว
เอาไป
ใคร
เอาหมีลื่น
เจ้าหมี เอาเจ้าหมีลื่น
เอา
ต่อตอร์ปิโดพื้นมันเลื่อนทำไมไม่ทำความสะอาดที่ดีๆหรอ
อ๋อโอ๊ยฉันขอโทษงั้นโอเคโอเคงั้นฉันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฉันขอจ้าง butler แป๊บหนึ่งมาพอบ้านมา
นี่ก็ขับมานานแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย
ยังเลยยังไม่ถึงเลยเนี่ยเมืองอยู่นู่นน่ะใกล้ถึงแล้วล่ะเอาแล้ว butler หายเฉยเดี๋ยวนะ
โดดงานเหรอเนี่ยบัตเลอร์โดด
อ๋อนี่
แล่ไปจีบเมดเป้า
งานปะเนี่ย
ไอ้ butler มาแล้ว
อ๋อคนเนี้ยเหรอ
ใช่เนี่ยทำความสะอาดเห็นไหม
โอ้
แล้วนี่อะไรเนี่ย butler กับ maid อ้อยเอาไปละ
เฮ้ย มันเรื่องกับเมดแอบไปจีบกันปะเนี่ย
จีบกันอยู่หรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันสร้างหลังคากัน
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันของฉัน
เจ้าหมีแกหยุดก่อน
ของฉัน ของฉันน่ะเอาไปอ่ะโอ้โห
เจ้าหมีแกให้อาหารหมาด้วยนะ
อ้าวทำไมฉันต้องเป็นคนให้ไง
เนี่ยตัวนี้มันชื่อกีวีใช่
อะไรนะตัวนั้นกีวีอ๋อตัวนี้แกนนี่
โอ้ยแกอะไรเดี๋ยวฉันจะทุบหัวให้
เอ๊ะตรงนี้น่าจะหมดแล้วมั้งทุกคนเนี่ยน่าจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งละ
น่าจะหมดแล้วมั้งขึ้นไปเลยขึ้นไปอีกชั้นเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ขึ้น อ่ะขึ้นมาโอ้โหยังไม่หมดนะครับข้างบนยังมีอีกนี่
ไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วย รถสองชั้นก็สูงแล้วนี่รถสามชั้นมันจะข้ามสะพานลอยได้ไหมเนี่ย
อ่ะ ให้ดูอ่ะทุกคนลองซูมออกดูโอ้โหเป็นไง
โอ้ my god
อ้าว
สุดหรูมาก
ผู้รับเหมาเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
มันเยอะอ่ะ
โอ้โห
มันเยอะมากเลยอ่ะ
เร็วผู้รับเหมาแล้ว
ฉันว่า ไม่ทันแน่เลยนะอ่ะขอดูร้านเหรียญหน่อยอุ้ย1 ล้านเหรอ1,000,650 Robux
ล้านเลยเหรอพี่
ขอลอง650 Robux ได้1 ล้านนี่ครับ speed แล้วนะครับวอลเปเปอร์
โอ้
ไฟ
speedrun speedrun
ไม่โคตรโอ้โห
นี่สร้างอย่างรวดเร็วเฮ้ยเดี๋ยวมีสิงโตด้วยเหรอ
ฮะ
อย่าบอกนะว่า ห้องคุ้นๆมา
คุ้น
คุณนะ
อ่ะวาง โอ้เจ้าหมีเหมือนแบบ CEO เลยอ่ะ
โอ้ดิ
เนี่ย
นี่มันบอสหมีนี่นา
ถ้า
รออะไร
<laughs>
อยากหยิบก็หยิบไปสักกองสองกองก็ได้นะหมีแบบ
อะครับ
ดีอ่ะ
หมีโพอะ
ดีอ่ะแกเห็นอะไรวะทุกคน
โอ้โห
ว้าย
เอ็ด
ตัวบักเอฟเลยว่ะ
ว้าย
สิงโตนี่เอง นี่ให้อาหารน้องก่อนเนื้อเอาไปเลย
รวยเนาะเลี้ยงสิงโต
รวยสิ
ใช่
หยิบไปสักปึกสองปึกก็ได้นะถ้าไม่มีข้าวกิน
โอ้ บอสหมีซะอย่างดูดิ
พอยืนอย่างนี้เหมือนแบบอารมณ์เป็นแบบบอดี้การ์ดบอสยังไงก็ไม่รู้
นี่ไงเนี่ย
พิการเส้นผมกับบริการพิการคอลลาเจน
<laughs> โอ้โหตั้งชื่อซะไปไม่อยู่แล้วไปอยู่คนเดียวเลย
ไปลาออกลาออกเลยลาออกเลยไปไม่อยู่แล้วไป
อุ้ยมีอ่างน้ำ
อ่างน้ำอ่างน้ำยายขอแช่หน่อย
รออะไรล่ะครับเอา
เล่นน้ำ
แช่
เฮ้ยออกกำลังกายออกกำลังกาย
กลางแจ้ง
โอ้เดี๋ยวเล่น
ได้
เล่นเวทเล่นเวทเล่นเวทหมีเล่นเวท
เออดีออกกำลังกายได้ตรงนี้
วิ่งลู่วิ่งลู่วิ่งยายออกกำลังกายก่อนลู่วิ่งยายชอบ
หมีเล่นเวท
โอ้โหเป็นไงตรงนี้สามารถมาออกกำลังกายตอนเช้าหรือว่าจะแช่น้ำได้แล้วก็
เดี๋ยวก่อนมันมีอีกชั้นอีกก่อนเนี่ย
มีเหรอไหน
ไม่ใช่ชั้นสี่นี่ไง
อุ้ยบันได
ขึ้นโครงอันนี้ไง
โอ้โห
ขึ้นโครง
โอ้ ไม่
มันจะเข้าเมืองได้ไหมเนี่ย
เมื่อเอายังไม่ถึงเมืองอีกเหรอ
ยังไงดิ
โอ้โหดูบ้านโอ้โหข้างหลังก็ยังไม่เสร็จนะเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นี่มันสี่ชั้นนะเนี่ยสูงกว่าบ้านฉันนะเนี่ยบ้านฉันยังแค่สามชั้นเอง
อุ้ยปาร์ตี้ตรงนี้ปาร์ตี้
โอ้ปาร์ตี้ด้วยตายแล้ว
มาเดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้กันตรงนี้เฮ้บ
โอเค
นี่ดิสโก้ดิสโก้ดิส
ว้า
โอ
โก้
วสวยเลยเยี่ยม้ยอด
นี่ดีเจดีเจ่
นี
ดีเจ
ดีเจยายเป็นดีเจ
โอ้ดีเจแกนี่โอ้โห
จะแค่แผ่นปุ๊บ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 
ดี ดีเจดีเจ
สภาพอย่างเงี้ยสแควตแผ่นนี่กระดูกไม่หลุด
แล้วก็
อ้าวแกมาว่าฉันเดี๋ยวฉันจะกระโดดเหยียบแกเลยมาแฝวฉันว้าย
เออหมดยังหมดยังตรงนี้ทีวี
นี่ต่อจะไปดูข้างนอกไว้ข้างนอกตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ที่มียืน
นี่ทีวีทีวีทีวีบันได เฮิบเฮิบตรงไหนอีกเจ้าหมี
นี่นี่นี่
อ๋อเป็นหินอ่อนตรงนี้อ๋อ
มีต้นไม้ด้วยต้นไม้มาวางไว้แล้วเนี่ย
ต้นมะพร้าวเหรอเนี่ย
ใช่ นี่กินน้ำได้ตรงนี้เป็นบาร์
นี่มันไม่เรียกว่ารถบ้านแล้วนี่มันเรียกว่ารถตึกแล้วเนี่ย
เป็นไง
รถคอนโด
รถคอนโด
รถคอนโดเลยแหละเนี่ย
เออเยอะมากเลยทุกคน
จะบอกว่ามีอีกชั้นหนึ่งมีอีกชั้นนี่เวอร์
เฮ้ยอาบแดดได้อาบแดดได้อาบแดดได้
นี่อาบแดดยายไม่ต้องอาบตัวยายก็ไหม้อยู่แล้วจริงๆนะ
ดีอาบแดดได้เออนี่มีเตียงมีเตียง โคมไฟเอาไป บันไดเอาเดี๋ยวบันได
โอ้มีต่อ
Oh my god
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
สีให้หมดก่อนโอ้ชั้นสีให้หมดก่อนเดี๋ยวถอดตอร์ปิโด
เยอะไปปะ
มันเยอะเกิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันไม่ใช่รถบ้านนะ
ขึ้นไปชาร์จบน นี่เอาให้หมดเอาให้หมดเฮ้ย
มีกี่ชั้นเนี่ย
ฉันว่ามีอีกแน่เลย
ตรงเนี้ยคานเหมือนมีอีกเลยนั่นไง
เฮ้ยฉันว่าชั้นนี้น่าจะหมดแล้วเป็นห้องนอนแน่เลยอันนี้
เดี๋ยวทำไมมันมีคานบอดี้บอกว่ามันมีคานตรงนี้
ใช่
เอาเหรอ
เนี่ยทำไมมันมีคานขึ้นมาข้างบนนะ
ตอนเนี้ยคือเงินไม่พอแล้วต้องรอใช่รอแป๊บนึงเอ๊บหน้าต่างนี่ไงฟูกนอนเป็นที่นอนจริงๆด้วยเนี่ยเห็นปะ
อาจจะนอนนี่ขึ้นมาชั้น5ขาไม่พังเลยเนี่ย
เหนื่อยแล้ว
เออเดี๋ยวนะมันไม่มีลิฟต์หรออ๋อเดี๋ยวลิฟต์บนรถแต่ว่ารถแบบว่ามีกี่ล้ออ่ะ3 4 5 6 7 8 9 10มี10ล้อแล้วก็ข้างหลังอีก
2ล้อ
เออน่าจะมากกว่า10ล้ออ่ะเนี่ยมาเราอย่าย่อท้อ ไปกันต่ออุ้ยดี ดนตรีห้องดนตรีทำเพลงได้ทำเพลงได้มาดูกันนะครับว่ามันจะไปสุดที่ไหนอุ้ยเตียงนอนนี่ไง
นอนเตียงนอน
น่าจะจบแล้วปะ อ๋อ นี่ครับหนังสือมีรูปลิงด้วยห้องน้ำนี่ห้องน้ำสุดหรู
โอ้โห
อลังการวะอลังการวะ
มีต้นไผ่ด้วยเนี่ยกอไผ่ยายชอบ
ห้องน้ำเอาไว้เล็มไผ่เหรอ
ไหนมีอีกป้าเจ้าหมีช่วยกันดูเร็ว
ข้างนอกข้างนอก
ห้องนอนน่าจะเสร็จแล้วข้างนอกเหรอ อ๋อหลังคาอุ้ยเตาปิ้งย่างบาร์บีคิว
อ้าวเตาปิ้งย่างด้วย
ใช่ แป๊บนึงนะรอเงินก่อนเปิด
ไอ้แกสร้างของแล้วแกฝังฉันไว้ในเนี้ย
กบแกไว้
นี่ไงมันก้อนหินเลยก้อนหินขยับได้เห็นไหมเนี่ยเหมือนก้อนเนียนเลยก้อนหิน
โอ้ยอย่าเหยียบหัว
นี่เนี่ย
โอ้ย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 
เกมทุบตัวตุ่นทุบตัวตุ่น
โอ้ยฉันไม่ใช่ตัวตุ่น
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ตุ่นก็ต่อทุบตัวตุ่นทุบตัวตุ่น
ทุบเลยทุบเลยดีแน่ดีแน่
โอ้ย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 
ฉันมานานแล้วรอวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางขึ้นไปอีกอ่ะ
เดี๋ยว
ไป
มันลง
อ๋อ
จบโอเค
เฮลิคอปเตอร์
นี่ขนาดไม่ได้เป็นคนสร้างยังเหนื่อย แทนเลยเนี่ย
เอออันเนี้ยฉันจะไม่ซื้อเฮลิคอปเตอร์น่าจะแพงเท่าไหร่350ได้อะฉันไปซื้อแล้วกันมีรถแล้ว หมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้
หลังคา
โอ้ my god มีหลังคาด้วยเดี๋ยวก่อนใบพัดไม่ชนหลังคาพังเหรอเนี่ย
เก้าอี้ เออได้ดีใช่ไหมเจ้าหมี
ฝืนฝืนกฎหลักฟิสิกส์จริงๆแต่ก็สวย
เนี่ย
เออ อ๋อนี่ที่นั่งเล่นกันไงใช่ปะ
ตรงใช่
ใช่
สวยตรงนี้สวย
อ๋อ รู้แล้ว เรามาแคมป์ไฟตรงนี้นี่เล่าเรื่องผีกันได้เห็นมะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีราวบันไดอีกอะ
ว้าว
เอา
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เวอร์
ราว
หมด
หมดละ
บันได
แล้ว
มั้ง
โอ้ย
หมดละมั้ง
หมดแล้ว
หมดแล้วมั้ง
จริงเหรอ
ใช
นี่
่
ถ้ามีอีกก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยโห
ถ้ามีอีกคอปเตอร์มันจะบินยังไงอ่ะ
มีอีกจะบินไม่ได้แล้วนะ
แล้วนี่อะไรอะราวบันไดคืออะไรอะตรงเนี้ยมันมีให้เหยียบราวบันไดอะ
มีร่องด้วย
ฮะ
เนี่ย
ยังจะมีอีกเหรอ
อ๋อมันเป็นที่กั้นอ๋อเป็นที่กั้นข้างบนหมดแล้ว
ลองเหยียบดูสิ
โอ้โห
นี่โอ้โห
กว่าจะหมด
อ่ะรีวิวก็คือตรงนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นี่เราถ่ายภาพซูมออกให้ดูใหญ่มากแต่ว่าข้างหลังยังโล่งอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งว้าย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 
โอ
เกือบละเกือบละเกือบแล้วนั่นเกือบแล้วนั่น
้
เกือบได้ใช้พินัยกรรมแล้วไง
อ่ะฉันลัดมาตรงนี้เลยเอ้ยอันนี้สร้างสบายอยู่เพราะว่ามันไม่เยอะเหลือตรงไหนอีกฟูก นี่เชิบเพิบประตูสร้างประตูก่อนจิตรกรรมฝาผนังเออใช่ด้วยนี่มันห้องศิลปะ
ว้าว
นี่ไง
อุ๊ยรูปแมว
ใช่ ข้างนอกบันไดโอ้โหขึ้นไปอีก ขอทำด้านนี้ก่อนให้เสร็จก่อนชึบ
นี่ปูกระเบื้องเลยโอ้
วอลเปเปอ ร์
วอลเปเปอร์สวยมากเลยอ่ะแบบอันแบบโลกอนาคตยังไงไม่รู้วอลเปเปอร์เนี้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้จะเป็น
Game zone เหรอ
game zone
ว้าว
นี่ไงแคสเกมตรงนี้ได้เล่นเกมได้
ยายรอมานานแล้วนี่โต๊ะเกมเมอร์
ใช่ โอ้เอาไปอีกเครื่องหนึ่งไม่พอเอาไปเครื่องเจ้าหมีชอบแน
มาเล่นเกมแข่งกับฉันได้เลย
่
มาดิครับ
มามามา
มีขนมด้วยนะ snack ตรงนี้กดได้เนี่ย
ขนมขนม
อันนี้ตู้เกม โอเค ใส่หน้าต่างเพิ่มผ้าม่านมา ประตูข้างนอกมีเหรอ
มีอีกนี่ไงมีไง
มี มันต้องสร้างเหมือนระเบียงอ่ะนี่ไง
นี่อากันไว้โอเค แล้วก็ตรงนี้ อุ้ยมอไซค์เกม
โอ้โห
โอ้โห
ว้าวเป็นห้องเกมนี่เจ้าต่อตอปิโด
ใช่ห้องเกมชอบไหมเจ้าหมี
ชอบมากเลยหมีอยากนอนห้องเนี้ย
ดูดินี่นี่มี game zone มีน้ำผลไม้มีอะไรด้วยโหเยอะไปหมด ดูสวยมะสวยมะห้องนี้
ไฟสวยอ่ะ
สวยสวย
เออดูโหอลังการสุดๆนะครับห้องนี้เราต้องขึ้นไปอีกนะครับชั้นนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะเรามาเดากันใครเดาถูกคนนั้นเก่งห้องนี้คือห้องอะไร
ขึ้นไปอีก ฉันว่าเพดาน
นี่อ่ะวาง
ฉันว่าห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นใช่ไหมแกนี่
ห้องทำงาน
ใช่ใช่ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่แล้วก็มีทีวี
เจ้าหมีบอกห้องทำงานครูบดีบอกว่าห้องอะไร
ฉันว่าห้องนี้น่าจะเป็นแบบห้องนั่งเล่นน่ะ
หรอ
ใช่
โอเค
เห็นไหมทีวีมาแล้วเนี่ย
ห้องนั่งเล่นเหรอเนี่ยเฮ้ย
นี่ ใช่ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
เออเออใช่ใช่ใช่ห้องนอน
โอ้มีห้องนอนด้วยโอ้
โอ้โห โอ้ล้ำสุด
โหดูเตียงอยากได้เตียงอย่างเงี้ยอยากได้เตียงนี้ที่บ้านมากเลยเนี่ยแขวนอย่างเงี้ยชอบอ่ะ
เฮ้ยดิอาบน้ำตรงนี้เลยเห็นไหม
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
เนี่ยอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมานอนได้เลย
ยอดเลย
หมดยังหมดยังข้างนอก
มีข้างนอกอีก
แขกเอาห้องอย่างเงี้ย
นี่เชิบวางเฮ้ยเหมือนจะหมดแล้ว
เออ
เฮ้ยตรงนี้มีอีกเหรอ
ข้างนอกอีก
ข้างนอกอีก
อย่าบอกนะว่า
สระว่ายน้ำ
อู้ป่าสาวว่ายน้ำ
โอ้โห
มันเป็นสระว่ายน้ำนี่ไง
สาวว่ายน้ำ
โอ้ทางขึ้นอีกแล้ว
สาวว่าย รถมันไม่เอียงเหรอโอ้ทางขึ้น
ทางขึ้น
เดี๋ยวอย่านะ บี้ก่อนเนี่ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ย
ออกได้คำเดียวครับ
หลังคาอย่างนี้ ไม่หลังคาอย่างนี้น่าจะจบแล้วถ้าเป็นหลังคากระจกอันเนี้ย
ลงเพาะชำเหรออย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันเดาว่าน่าจะหมดแล้วถ้าเป็นหลังคากระจก
ดูนี่ เหนือจินตนาการจริงแบบนี้
ใช่
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว ให้ดูอะไรนี่คือบ่ออะไรรู้ปะ
เป็ด
บ่อใหญ่
บ่ออะไร จระเข้
จระเข้ไง
ว้า
ว้ายเลี้ยงจระเข้
ไม่เอากลัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เค กลัวพี่เคไม่เอา
แกเลี้ยงข้างบนเนี่ยนะจระเข้เนี่ยนะรถอะไรเนี่ย
นี่ให้อาหารจระเข้กันโอ้โห ตีกอล์ฟตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
อย่านะ
นี่ตีแล้วลูกกอล์ฟไม่ไปโดนหัวชาวบ้านชาวช่องเลยเหรอเนี่ย
ตีกอล์ฟ
น่าจะโดนจระเข้มากกว่า
ไอ อันนั้นไม่น่าห่วงอ่ะตีกอล์ฟท่ามกลางจระเข้ถามจริงจะกล้าตีเหรอ
เฮ้ยหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วโอ้โห
หมดแล้ ว
นี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
วู้
นี
หมดแล่้
หมดเถอะหมดเถอะ
ว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ลูกศรชี้ไปข้างล่างคืออะไรอะ
โห ลองดูสิ
ฮะ
ไม่หมดอีกเหรอ
อะไรอ่ะมันชี้ไปไหนอ่ะ
นี่ไปไหนแล้วต่อไปดู
ข้างหลังเปล่าพวกรถอ่ะ
ยานพาหนะเหรออุ้ย
ว้าวลัมโบกินี่
เออ อ๋อรถข้างล่างยังไม่ครบนี่ไง
เสกรถให้หมดเลย
นี่รถหรู
ว้าว
อันเนี้ย นี่ซีดานแต่คันเนี้ยเอาไงเนี่ยราคาแรงอยู่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่
650,000
650,000รอเลยพี่
รถจี๊ปนะเนี่ยรถจี๊ป
เออจี๊ปเนี่ยจี๊ปยี่ห้ออะไรจี๊ปหรือเมอร์ซิเดส
650,000 รถจี๊ปออฟโรดอ่ะ
โอ้โห
รถด้วยโอ้โหอยากได้อยากได้รอเลยรอเลยนี่ SUV
ไม่ตอนนี้มี
รอ
300,000ไง 370,000
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะรอก่อนมาอันนี้รถคันสุดท้าย ตะเดิง
โอ้โห
ว้าวรถจี๊ป
เป็นไง
ไปด้วย ไปด้วย
โอ้โห
นั่งด้วยชีนั่งด้วยชี
ไปด้วย
อ่ะไปกันหมดเลยเหรอ
ทำไม
ไปดิ
หมดยังเจ้าต่อตอร์ปิโด
หมดแล้วนะ เราเดี๋ยวเราไปไหนอะ
เราจะเข้าเมืองกัน
ไม่
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
อลังการมาก
แล้วทำไมไม่เอารถหรูเข้าทำไมเอารถจี๊ปเข้าอะ
นะ มันหนักขนาดนั้นฉันว่ามันน่าจะจอดนิ่งแล้วแหละ
เอา โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะก็เจ้าหมีเอารถนี้เข้าเมืองนะครับนี่ครับ
นี่ไงเจอเมืองแล้วนี่ไง
นี่ครับในที่สุดเราก็ถึงเมืองสุดหรูนะครับเรามาทำธุรกิจต่ออ่ะเดี๋ยวบอส
ใช่ ธุรกิจอะไรอะฮะบิตคอยน์
หมีไปไหนต่อ
หมีเอาเงินไปลงบิตคอยน์หมดแล้วบอกไว้ก่อนเลยมาขอตังค์หมีไม่ได้
โอ้ยไปแล้วบาย